สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับคุณครูโยนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้คุณครูก็มีเรื่องมาให้นักเรียนได้ศึกษาหาความรู้กันนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือในบทที่ 5 เรื่องละครย้อนคิดนั่นเองนะคะ ในเรื่องนี้นะคะจะกล่าวถึงเด็กชายโอมนะคะ ที่เขาได้ไปดูละครกับคุณยายนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในเรื่องนี้มีเนื้อหาเป็นอย่างไรนะคะ แต่ก่อนอื่นจะไปอ่านเนื้อหานะคะ เรามาดูก่อนนะคะ กลอนนะอย่างที่เราเคยเรียนกันนะคะ มาอ่านกลอนนี้ไปพร้อมๆกันกับคุณครูนะคะ บทนี้ยายกับหลาน แสนสำราญชมละคร เสียงกลองดังสะท้อน ใจรอนรอนตึกตักตาม คำวิเศษบุพบท ใช้ถูกกฎไม่ครั่นคราม สื่อสารและเรียงความ เห็นแง่งามภาษาไทย ในบทนี้นะคะ ก็จะสอนในเรื่องของการดูละครนะคะคำวิเศษคำบุพบทนะคะ การสื่อสารในเรื่องของการเขียนเรียงความนั่นเองนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนในเรื่องของคำพวกนี้นะคะ เราไปดูก่อนนะคะว่าเนื้อหาในเรื่องของละครย้อนคิดเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ให้นักเรียนไปศึกษาในหนังสือภาษาพาที หรือดูตามคลิปวิดีโอของครูโยได้เลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีครับน้องๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเรียนรู้ในชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะครับ วันนี้เป็นวันเริ่มเรียนภาษาไทยเป็นวันแรก ถ้าอย่างนั้นเรามาฟังเรื่องสนุกๆกับเรื่องดูละครย้อนคิดกันนะครับ แต่ก่อนที่เราจะเริ่มฟังกันนั้น เรามาดูคำศัพท์ที่น่าสนใจกันก่อนดีกว่าครับ เริ่มจากคำว่า โรงละคร หมายถึง สถานที่จัดแสดงละครหรือฉายภาพยนตร์ ละครนอก หมายถึง ละครรำแบบหนึ่ง ปรับปรุงให้ดีขึ้น มีบทเจรจา การแสดงพลิกแพลงได้ พระพิฆเนศหมายถึง ชื่อเทพองค์หนึ่ง มีเศียรเป็นช้าง ถือว่าเป็นเทพแห่งศิลปะ ประดิษฐาน หมายถึง ตั้งไว้
สูจิบัตรหมายถึง ใบแจ้งกำหนดต่างๆ ในการแสดงมหรสพ เมื่อน้องๆ ได้รู้จักคำศัพท์ที่น่าสนใจกันแล้ว ถ้าใครอยากเล่นเกมสนุกๆ สามารถกดปุ่มกิจกรรมด้านล่างนี้ได้เลยครับ
เรื่องดูละครย้อนคิด
บ่ายวันเสาร์ที่ผ่านมาเป็นวันหยุดที่แสนสนุกคลักเคล้ากับความประทับใจที่มีค่ามาก วันนั้นคุณยายพาฉันและน้องไปชมการแสดงที่โรงละครแห่งชาติ ซึ่งมีการแสดงละครนอกเรื่อง มโนรา ภายในโรงละครมีแสงสว่างพอให้เห็นรางๆ อากาศเย็นสบายจากเครื่องปรับอากาศที่เงียบสนิท เก้าอี้นั่งสามารถปรับเอนได้ตามความต้องการ ลดหลั่นจากด้านหลังลงสู่ด้านหน้า จุดรวมความสนใจอยู่ที่เวทีการแสดง ซึ่งกั้นไว้ด้วยผ้าม่านกำมะหยี่สีแดงขนาดใหญ่ ตรงกลางปักเป็นภาพพระพิฆเนศ ทางซ้ายของเวทีเป็นโต๊ะหมู่ประดิษฐานเศียรครูบาอาจารย์ ซึ่งเป็นที่เคารพทางโขนละคร ทางขวาของเวทีเป็นที่นั่งของคณะปี่พาทย์เครื่องใหญ่ เสียงเพลงทำนองไทยเดิมไพเราะน่าฟัง แว่วมาจากเครื่องเสียงของโรงละคร ปรับอารมณ์ความรู้สึกของผู้เข้าชมให้อยู่ในความสงบ และพร้อมที่จะเข้าสู่โลกแห่งห้วงฝัน โลกแห่งความบันเทิงที่แสนจะเพลิดเพลินและเป็นสุข ฉันนั่งรอเวลาด้วยการอ่านสูจิบัตรการแสดง ซึ่งจัดทำเป็นแผ่นพับที่สวยงาม มีเสียงประกาศเตือนผู้เข้าชมก่อนเริ่มแสดงเป็นภาษาไทยและภาษาอังกฤษว่า ห้ามถ่ายภาพ ห้ามนำของเข้ามารับประทาน จากนั้นฉันจึงถามจอยว่า ถ้าเขาห้ามอย่างนี้ พิมพ์เอากล้องมาก็หนักเปล่าๆนะสิ ผู้เข้าชมการแสดงทุกคนเข้ามาหาความบันเทิง ความสนุกสนาน ความซาบซึ้ง และเกิดสุนทรียภาพจากการแสดง ดังนั้น การแสดงก็เป็นลิขสิทธิ์ของโรงละคร ซึ่งไม่อนุญาตให้ผู้ใดนำภาพไปเผยแพร่ โดยเฉพาะด้านการค้า
พลันแสงสว่างค่อยๆลดลง พร้อมกับมีเสียงปี่พาทย์บรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมี และทุกคนลุกยืนตรงอย่างสงบ เมื่อเพลงจบต่างก็ถวายความเคารพและนั่งชมการแสดงที่กำลังจะเริ่มขึ้น มีเสียงปรบมือเมื่อม่านเปิด เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ เรื่องดูละครย้อนคิด สนุกไหมครับ เมื่อน้องๆได้พบกับความสนุกกันไปแล้ว ต่อไปเราไปพบกับสาระการเรียนรู้ที่น่าสนใจกันต่อดีกว่าครับ
หลังจากที่นักเรียนนะคะได้ศึกษานะคะในเรื่องของละครย้อนคิดเรียบร้อยแล้วเนี่ยคุณครูก็มีแบบฝึกหัดนะคะในบทที่ 5 ให้นักเรียนได้ลองทำไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ มาเรามาเริ่มกันที่ข้อแรกนะคะ เช่นเคยเมื่อเราตอบคำถามคุณครูเคยสอนแล้วว่า เมื่อเราจะตอบคำถามเราต้องตอบแบบทวนคำถามนั่นเองนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ในข้อแรกนะคะเขาถามว่าทำไมโอมจึงตัดสินใจไปดูละครกับคุณยาย อีกครั้งนะคะทำไมโอมจึงตัดสินใจไปดูละครกับคุณยายมาดูเวลาเราตอบก็ต้องเอาประธานขึ้นก่อนนั่นก็คือใครคะโอมนะคะโอม ก็ตอบไปว่าโอมตัดสินใจไปดูละครกับคุณยายเพราะอะไรนะคะ นักเรียนก็เขียนเติมคำตอบไปให้เรียบร้อยเลยนะคะ ต่อมามาดูในข้อที่2นะคะ มารยาทในการเข้าชมการแสดงมีอะไรบ้าง มารยาทในการเข้าชมการแสดงมีอะไรบ้างนะคะ เมื่อนักเรียนอ่านโจทย์ข้อนี้แล้ว นักเรียนก็จะต้องคิดเลยว่าอ๋อเมื่อสักครู่นี้นะคะ เราได้ฟังหรือว่าเราได้อ่านเนี่ย เราเห็นแวบๆใช่ไหมคะว่า เขาบอกว่าอะไรคะ เราไปถึงละครก่อนเริ่มการแสดงครึ่งชั่วโมง ซึ่งเป็นมารยาทการเข้าชมการแสดงเขาก็แทบจะเฉลยให้เราแล้วนะคะ ตรงนี้ว่า ต้องทำไมคะหนึ่งเลยก็คือต้อง ไปถึงโรงละครก่อนนะคะ ก่อนเริ่มการแสดงสักครึ่งชั่วโมงนะคะทำไมถึงต้องนักเรียนลองตอบคำถามครูสิว่าทำไมเราจะต้องไปถึง การแสดงที่เราจะดูเนี่ยก่อนที่เขาจะเริ่มการแสดงสักครึ่งชั่วโมงคะ ถูกต้องนะคะ เพื่อเป็นการให้เราเนี่ยได้เตรียมตัวในเรื่องต่างๆนะคะ ให้พร้อมนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องตั๋วนะคะ ในเรื่องการเตรียมข้าวของต่างๆนะคะ ไม่ให้เป็นการ ลนลานหรือว่าเป็นการที่จะต้องฉุกละหุก เมื่อเราสมมุติว่าเขาเริ่มงาน 10 โมง เราไปถึง 10 โมงเลยอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะทำให้เราเนี่ยเตรียมตัวไม่พร้อมในการที่จะเข้าชมการแสดงนั้นนะคะ ต่อมานะคะ เขาก็บอกต่อว่าเราเข้าแถวต่อกันตามลำดับก่อนหลัง ในข้อความนี้แสดงว่าเขากำลังจะบอกว่าทำไมคะ ต้องทำไมคะ ต้องต่อแถวนะคะ ตามลำดับก่อนหลังนะคะ คุณครูเคยสอนแล้วว่าเวลาที่เราเนี่ยจะต่อแถวหรือว่าเราจะซื้อของอะไรเนี่ย เราจะต้องต่อแถวเป็นลำดับนะคะ อย่าแซงเด็ดขาดนะคะ เป็นมารยาทที่ไม่ดีนะคะ ต่อมาไม่ได้มีเพียงเท่านี้นะคะ เมื่อเราอ่านหรือว่าเราฟังแล้วเนี่ย เราก็จะเห็นแวบๆใช่ไหมคะ นักเรียนลองอ่านข้อความกรอบสีแดงที่คุณครู ครอบไว้ให้นะคะ นักเรียนลองอ่าน ครูให้เวลาอีกประมาณสัก1นาทีนะคะ ลองอ่านแล้วนักเรียนลองตอบครูซิว่าในเนี้ยมันจะบอกเกี่ยวกับมารยาทในการเข้าชมอย่างไรบ้างนะคะเริ่มเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ จากการที่ได้อ่านนะคะ ก็พบว่าสถานการณ์นี้นะคะ คุณยายทำไมคะ คุณยายก็ถามว่าหลานรักทำไมคะ หิวไหม จะเข้าห้องน้ำไหมนะ ยังพอมีเวลานะ แต่โอมก็ตอบไปว่าอะไรคะ อ๋อ ไม่ต้องเป็นห่วงครับ เขาบอกว่าที่ไม่ต้องเป็นห่วงนั้นน่ะ เขาหมายความว่าอะไรคะ โอมเนี่ยได้รับประทานอาหารมาอิ่มแล้วนะคะ ไม่ได้หวังจะมารับประทานอาหารข้างหน้า ผมมาโรงละครนะครับ ไม่ได้มาโรงอาหาร นั่นบ่งบอกว่าทำไมคะ เราต้องเตรียมตัวในเรื่องของอะไรคะ ทานอาหารมาให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ทำไมคะ เขาบอกว่า และผมก็เข้าห้องน้ำมาเรียบร้อยก่อนที่จะเข้ามานั่งชมการแสดงแล้วนะคะ เวลาที่ผมชมการแสดงเพลินๆเนี่ย ผมไม่ชอบให้ใครเนี่ยเดินผ่านไปมาทำให้การดูแสดง ทำให้ดูการแสดงไม่ต่อเนื่อง การกระทำอะไรที่ผมไม่ชอบนะคะ เขาก็ทำไมคะ เขาก็จะคิดว่าคนอื่นก็ไม่ชอบเหมือนกัน ดังนั้น เขาก็เลยตรงข้อความนี้ค่ะ ท่อนนี้นะคะ เขากำลังจะบอกว่ามารยาทในการชมก็คืออะไรคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ถูกต้องนะคะ ก็คือ ไม่ลุกนั่นเองนะคะ ไม่เดินผ่านนะคะ ไปมาระหว่างที่ผู้ชมคนอื่นเขากำลังชมอยู่นั่นเองนะคะ ต่อมาเขาบอกว่าก่อนเริ่มการแสดงเนี่ยก็มีเสียงประกาศเป็นภาษาไทยแล้วก็เป็นภาษาอังกฤษว่าทำไมคะ1เลยห้ามถ่ายภาพห้ามนำอาหารเข้ามารับประทานนะสอดคล้องกับคำนี้เลยเห็นไหมคะว่าเนี่ยหิวไหมเข้าห้องน้ำไหมแล้วโอมก็บอกว่าผมไม่หิวผมไม่เข้าห้องน้ำเพราะผมเตรียมตัวมาเรียบร้อยแล้วนะคะต่อมาแล้วก็ทำไมคะปิดเครื่องมือสื่อสารทุกชนิดนั่นเองนะคะก็คือเพื่อเป็นการไม่ ส่งเสียงรบกวนนะคะคนที่นั่งข้างๆหรือว่าคนที่นั่งอยู่ในโรงละครนั่นเองนะคะ ทีนี้นักเรียนก็ได้แล้วใช่ไหมคะว่าควรจะตอบว่ามารยาทในการชมการแสดงเนี่ยมีอะไรบ้างคุณครูก็ได้แนะแนวทางในการให้นักเรียนเนี่ยได้กลับไปเปิดดูอีกรอบหนึ่งนะคะว่าส่วนตรงไหนนะคะต้องเอามาตอบนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ ข้อ3เขาถามว่า ถ้าจะต้องไปโรงละคร นักเรียนจะมีวัฒนธรรมในการแต่งกายอย่างไร ถ้านักเรียนต้องไปโรงละครนะคะนักเรียนจะมีวัฒนธรรมในการแต่งกายอย่างไรบ้างนะคะเวลาตอบก็ต้องตอบแบบทวนคำถามนะถ้าไปโรงละครนะเด็กผู้หญิงก็ใช้ฉันถ้าเป็นผู้ชายก็ใช้ผมนะคะผู้ชายจะใช้ฉันไม่ได้นะคะนักเรียนมัน ไม่ค่อยเหมาะสมนะคะมาดูถ้าไปโรงละครฉันหรือผมจะมีวัฒนธรรมในการแต่งกายคือจุดจุดจุดนักเรียนก็ใส่ไปนะคะในข้อนี้นะคะหนังสือหรือว่าในบทที่คุณครูให้นักเรียนได้ชมเนี่ยเขาก็ได้บอกไว้ว่าอะไรคะนักเรียนลองอ่านตรงกรอบสีแดงสิคะ ผู้เข้าชมต่างแต่งกายสุภาพนะคะสะอาดรวมถึงความเป็นผู้มีวัฒนธรรมการแต่งกายในที่สาธารณะ เขากำลังจะบอกว่าเมื่อเราไปโรงละครเนี่ยเราก็ต้องแต่งกายทำไมคะสะอาดแล้วก็สุภาพนะคะคำว่าสุภาพหมายความว่าอย่างไรนะคะก็ต้องแต่งตัวให้เกียรติกับสถานที่ที่เราจะไปนะคะอย่างโรงละครเนี่ยเป็นสถานที่ที่เขา ใช้แสดงละครกันใช่ไหมคะแล้วก็เราจะใส่แบบ โฉบเฉี่ยวนะคะผู้หญิงก็ใส่สั้นๆเลยแล้วก็สายเดี่ยวโชว์ไหล่ผู้ชายก็ ใส่รองเท้า ขาดๆอีแตะคีบหูหนีบแบบว่าเคลอะๆไปเลยอย่างนี้ได้ไหมคะก็ไม่ได้นะคะเป็นการไม่ให้เกียรติสถานที่นั่นเองนะคะ นักเรียนก็นำนะคะตรงนี้นะคะที่คุณครูได้ไฮไลท์ไว้ให้เนี่ยมาใส่ในข้อที่3ได้เลยนะคะ ต่อมา ในข้อที่4นะคะเขาบอกว่าเขียนเล่าประสบการณ์การไปชมการแสดงที่ผ่านมาว่าสถานที่และบรรยากาศเป็นอย่างไร นักเรียนเนี่ยลองนึกนะคะว่าเราเคยไปชมการแสดงอะไรมาบ้างนะคะไม่จำเป็นจะต้องไปชมการแสดงสถานที่จริงอาจจะเป็นการชมการแสดงที่เราดูผ่านทางโทรทัศน์หรือว่าดูผ่านทาง Facebook ที่เราเคยเห็นหรือว่าดูผ่านทางสารคดีต่างๆที่เรา ได้ชมนะคะว่าเขามีสถานที่เป็นอย่างไรมีบรรยากาศเป็นอย่างไรนักเรียนก็นำมาเขียนเล่าประสบการณ์นะคะยกตัวอย่างเช่น เคยนักเรียนก็ตอบเลยค่ะเคยชมการแสดงอะไรบ้างอย่างเช่นคุณครูอาจจะตอบว่าเคยชมการแสดงโชว์จระเข้นะคะ มีสถานที่ที่กว้างขวางนะคะมีที่นั่งหลายที่นะคะหลายชั้นนะคะแล้วก็มีบรรยากาศที่สดใสนะคะแสงเข้าสว่างปลอดโปร่งนะคะไม่ดูน่ากลัวแบบนี้เป็นต้นนะคะนักเรียนก็เขียนแชร์ประสบการณ์เล่าประสบการณ์มาได้เลยนะคะ อย่างที่บอกไม่จำเป็นจะต้องเป็นสถานที่จริงอาจจะเป็นที่ที่เราเคยเห็นผ่านทางโทรทัศน์หรือว่าผ่านทางเว็บไซต์ต่างๆได้นะคะ ต่อมาข้อที่5นะคะเหตุการณ์ตอนใดที่แสดงว่ายายกับหลานมีความรักต่อกัน เป็นช่วงไหนคะเป็นช่วงที่ ท่อนนี้เลยนะคะที่คุณยายเขาถามว่าอะไรคะคุณยายหันมารับผ้าคลุมไหล่นะคะและคลุมเลยไหล่ของผมมาด้วยเลยมาที่ไหล่ของผมด้วยนะคะพร้อมกับโอบกอดแล้วก็กระซิบถามว่าขอบใจหลานรักแล้วก็ถามเบาๆว่าหิวไหมเข้าห้องน้ำไหม เป็นการแสดงความห่วงใยหลานนะคะที่ยาย เริ่มแรกก่อน หลานเนี่ยแสดงความรักกับยายโดยการที่เห็นว่าอากาศทำไมคะเริ่มเย็นลงนะคะเขาก็เลยทำไมคะโอมก็เลยดึงผ้าคลุมไหล่ผืนใหญ่จากกระเป๋าเนี่ย มาให้คุณยายนะคะ เสร็จแล้วคุณยายรับไปคุณยายก็ทำไมคะห่มผ้าคลุมไหล่นะคะให้ตัวเองแล้วก็ให้ทำไมคะให้กับโอมด้วยนั่นเองในท่อนนี้นะคะในท่อนนี้นะ เป็นการแสดงความรักความเป็นห่วงกันของยายหลานนั่นเองนักเรียนก็สรุปข้อความตรงนี้นะคะจากการอ่านและก็นำมาใส่นะคะในข้อที่5เลยนะคะโดยการที่นักเรียนจะต้องตอบแบบทวนคำถามมาเก่งมากนะคะก็คือเหตุการณ์ที่ยายกับหลานมีความรักต่อกันคือตอนที่จืดจืดจืดตอนที่โอมนำผ้าคลุมไหล่มาให้ยายเพราะอากาศหนาวและยายก็ห่ม มาให้โอมด้วยเหมือนกันเป็นการแสดงความห่วงใยซึ่งกันและกันของยายหลานนั่นเองนะคะ ต่อมาข้อที่6นะคะหลังจากดูละครโอมมีแรงบันดาลใจที่จะทำอะไรต่อไป โอมมีแรงบันดาลใจอะไรที่จะทำต่อไป หน้าสุดท้ายเลยค่ะนักเรียนหลังจากที่เราอ่านเนี่ยเราจะเห็นว่าเขาบอกว่าอะไรคะคุณยายครับผมจะฝึกตีกลองมโนรา ถ้าตีกลองมโนราได้เนี่ยเขาก็ตีกลองอื่นๆได้นะคะเขาจึงทำไมคะนัดหมายกลุ่มเพื่อนให้มารวมตัวกันเพื่อทำไมคะเพื่อสืบสานทำนองกลองไทยนะและอาจจะเอาไปแข่งประชันกลองกันด้วยถ้ามีโอกาสนะคะแล้วก็จะมีคอนเสิร์ตทำนองกลองไทยด้วยนะคะจากที่คุณครูไฮไลท์สรุปใจความมาให้นักเรียนเนี่ยนักเรียนก็สามารถนำท่อนนี้นะคะไป ตอบคำถามในข้อที่ 6 ได้เลยนะคะ โดยนักเรียนจะต้องตอบโดยเอาประธานขึ้นมาก่อนก็คือโอมนั่นเองนะคะ โอมมีแรงบันดาลใจที่จะทำอะไรคุณครูได้บอกไปแล้วเมื่อสักครู่นี้นะคะ ต่อมานะคะในส่วนสุดท้ายนะคะ ก็ให้นักเรียนเนี่ยหลังจากที่เราได้อ่านในเรื่องของละครย้อนคิดเนี่ยเราก็จะเห็นคำศัพท์ใหม่ๆใช่ไหมคะที่ค่อนข้างจะเขียนยากหรือว่าค่อนข้างที่แบบว่าเราไม่ค่อยได้เจอในชีวิตประจำวันเท่าไหร่นะคะ ก็จะนำมาเขียนให้ตรงกับคำอ่านนะคะ โดยที่ทางแบบฝึกหัดเนี่ยเขาก็จะมีคำว่า คอนเสิร์ต มโนรานะผู้พากย์เสียง รามเกียรติ์นะคะ แล้วก็ พระพิฆเนศนะคะ เป็นคำอ่านมาให้เรานะคะ เราก็จะต้องเติมคำเต็มๆลงไป คุณครูยกตัวอย่างเช่นคำว่าบันดาลนะคะ ที่เป็นคำอ่านก็คือบอะนอบันดออานอดานนะคะ เป็นตัวสะกดแม่กลนะคะคำอะไรคะ คำเป็นเก่งมากนะคะ ดังนั้นก็มาเขียนนะคะคำที่ถูกต้องเวลาเราใช้ในภาษาเขียนนะคะ ก็คือคำว่าบันดาลที่สะกดด้วยลอลิง แต่ออกเสียงเหมือนนอหนูสะกดนั่นเองนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะในการ ตอบคำถามในเรื่องของ แบบฝึกหัดบทที่ 5 ในเรื่องดูละครย้อนคิดนะคะ ละครย้อนคิดนั่นเองนะคะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนก็อย่าลืมทบทวนคำศัพท์นะคะ หรือจะฝึกอ่านออกเสียงอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ เพื่อเป็นการทบทวนความรู้แล้วก็ฝึกพัฒนาการการอ่านของเราให้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ แต่ก่อนจะจากกันไปนะคะ นักเรียนอย่าลืมกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ของคุณครูโยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการชมคลิปวิดีโอการสอนภาษาไทยสนุกๆจากคุณครูโยนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้คุณครูโยต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ